ก็สวัสดีนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับที่เราได้ทำรายรับรายจ่ายเข้าไปใน App Sheet นะครับวันนี้เราจะมาพัฒนาแอปตัวนี้ให้มันสามารถใช้งานกับตัวอื่นได้วันนี้เราจะเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปอีกหนึ่งอย่างก็คืองบการเงินนะครับงบการเงินมีประโยชน์ยังไงงบการเงินมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะได้รู้ว่าสัดส่วนการใช้จ่ายของเรามันเป็นไปในทิศบวกหรือว่าทิศลบรายจ่ายในก้อนก้อนนั้นเราจะมาเฉลี่ยออกมาว่ามีค่าอะไรบ้างค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับเราจะมาสร้างมันในแอปตัวนี้นะครับก่อนอื่นก็ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะให้กำลังใจผมในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปก็ช่วยกันกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นให้เพื่อนๆไปโหลดไฟล์ตัวนี้มาก่อนนะครับไฟล์ Google Sheet ผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างรายละเอียดหรือว่าใครที่ตามมาจากคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าผมสอนทำรายรับรายจ่ายผ่านแอปนะครับก็ไม่จำเป็นต้องโหลดครับเพราะว่ามันเป็นไฟล์ตัวเดียวกันโอเควันนี้เราจะมาเพิ่มฟีเจอร์ที่มีชื่อว่างบการเงินนะครับชีตตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่างบการเงิน 2024 นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีรายละเอียดอะไรบ้างข้อมูลตรงนี้ที่ผมใส่เอาไว้ก็คือผมได้ใส่สูตรไว้แล้วนะครับได้ผูกสูตรไว้แล้วเวลาที่ App Sheet ดึงข้อมูลจาก Google Sheet ไปเขาก็จะดึงสูตรไปด้วยนะครับผมเมื่อทำให้เราได้ออกแบบแอปได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะไล่มาเลยนะครับตั้งแต่ 1 เดือนวันที่แล้วก็รายการรายรับจำนวนประมาณการแล้วก็ได้รับจำนวนจริงเท่าไหร่แล้วก็จำนวนรายจ่ายจำนวนประมาณการรายจ่ายแล้วก็รายจ่ายจำนวนจริงจำนวนคงเหลือแล้วก็ทั้งหมดก็จะมารวมเป็นรายได้ประมาณการนะครับแล้วก็รายจ่ายประมาณการแล้วก็จะมาเปรียบเทียบนะครับว่ารายได้จริงกับรายจ่ายจริงได้จริงเท่าไหร่รายจ่ายจริงออกไปเท่าไหร่แล้วคงเหลือจริงๆคือเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีหมายเหตุไว้จากนั้นเรามาดูอีกหนึ่งชีตนะครับก็คือชีตรายการรายจ่ายนะครับด้านล่างตัวนี้จะถูกแบ่งแยกออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือรายจ่ายและส่วนที่2ก็คือรายรับนะครับสมมติอันนี้ก็คือรายจ่ายของผมในต่อเดือนต่อเดือนนะครับเราก็จะไล่ลงมาตั้งแต่ค่าบ้านค่ารถค่าไฟค่าน้ำค่าเดินทางค่ากินค่าอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเพิ่มเข้ามาได้แล้วก็เราใส่จำนวนไปตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนประมาณการรายจ่ายสมมุติค่าบ้านของผมอยู่ที่ 8,600 ต่อเดือนค่ารถของผมอยู่ที่ 3,600 ต่อเดือนค่าไฟเท่านี้ค่าน้ำเท่านี้แล้วก็สามารถไล่ใส่ลงไปได้แบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับผมแนะนำว่าให้เติมคำว่าอื่นๆเข้าไปแล้วก็แบงค์ไว้ไม่ต้องใส่ค่าอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วในส่วนของรายรับนะครับก็จะมีจากผมที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็จะมีเงินเดือนเข้ามาแล้วก็จะมีงานเสริมแล้วก็จะมีรายได้อื่นๆแล้วก็อันสุดท้ายให้มีคำว่าไม่มีนะครับเพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้ในแอปนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆลงข้อมูลทั้งหมดให้ครบนะครับว่าของเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างและก็รายรับอะไรบ้างเสร็จแล้วให้เรามาที่แอปนะครับมาที่หน้าแอปตัวนี้เราจะดึงข้อมูลจากชีตเมื่อกี้นะครับเข้ามาอยู่ในแอปนี้ทำตามผมได้เลยนะครับก็คือมาที่ปุ่มบวกตรงนี้ กดเข้าไป1ครั้งจากนั้น เลือกชีตนะครับว่าของเราอยู่ที่ไหนของผมอยู่ที่ Google Sheet ก็คือ Account นี้นะครับ ผมก็กดเข้าไป ของเพื่อนๆอยู่ Account ของเพื่อนๆก็กดเข้าไปใน Account ของเพื่อนๆเนาะเข้ามาหาไฟล์ตัวนี้ไฟล์ตัวที่เราโหลดไป ก็คือการเงิน 2024 ไฟล์แจก จากนั้นเลือก select select เสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกเข้ามาแค่งบการเงินก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเข้ามาทั้ง 2 รายการเลยก็ได้ แต่ผมจะเลือกเข้ามาแค่งบการเงินนะครับ จากนั้นเรากด add เข้าไป ก็รอสักครู่นะครับ Data ของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะครับ ก็คืองบการเงิน จากนั้นเราไป setting กันดีกว่า ให้เพื่อนๆเซตตามผมเลยนะครับ เราจะเลือก row number เป็น key นะครับ แล้วก็ติ๊ก label ออก แล้วจากนั้นเรามาเปลี่ยนตรงนี้มาเปลี่ยน type ก่อน สิ่งแรกเลยเราต้องเปลี่ยน type ให้มันตรงก่อนนะครับ อันแรกก็คือ number โอเค อันที่ 2 ก็เป็น date นะครับ นี่ก็เป็น date ส่วนรายการรายรับเราจะเปลี่ยนเป็น enum นะครับ กดเข้าไป 1 ครั้ง แล้วก็อันต่อมาจำนวนประมาณการรายรับ ตัวนี้จะใส่เป็น number นะครับ แล้วก็ได้รับจำนวนจริงเราจะใส่เป็น number เหมือนกัน ส่วนรายการรายจ่ายเราจะเปลี่ยนเป็น enum เหมือนกันนะครับผม กดไป 1 ที จากนั้นจำนวนประมาณการรายจ่ายก็เปลี่ยนเป็น number หมดเลย ในส่วนของที่เป็นตัวเลขให้เปลี่ยนเป็น number หมดเลยนะครับ เราก็มาไล่ดูว่าตรงไหนเป็นตัวเลขบ้าง จากที่เราดูในชีตตรงนี้ก็เป็นตัวเลขหมดเลย แล้วก็ใส่เป็นตัวเลขหมดเลย จนถึงหมายเหตุ หมายเหตุก็ใส่เป็น text นะครับ จากนั้นให้มันเลือก label ไปที่รายการรายจ่ายนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้ติ๊กตามผมเลยนะ ในส่วนของ date ให้ตั้งเป็น today นะครับครับผมเมื่อเราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มรายการรายรับกัน แล้วก็รายการรายจ่ายกัน ให้เพื่อนๆแบ่งหน้าจอเป็น 2 ฝั่งแบบนี้นะครับทำตามผมได้เลย จริงๆ มันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ แต่ผมจำไม่ได้ว่าทำยังไงนะครับ ต้องขออภัย ให้เรามาเลือกตรงคำว่ารายการรายรับนะครับ ตรงดินสอตรงนี้แล้วเราก็ add value เข้าไป แล้วเราก็ก๊อปมาเลย เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปเลือกที่รายการรายจ่ายนะครับ เหมือนเดิมกดที่ดินสอแล้วก็ add จากนั้นก็ก๊อปมาทั้งหมดเลย โอเคครับ จากที่เราได้เพิ่มรายการรายรับแล้วก็รายการรายจ่ายเข้าไปแล้ว จากนั้นเรากด save ไป1ทีครับผมแล้วเราก็จะไปเพิ่มตรงที่หน้าต่าง View นะครับ มาที่รูปโทรศัพท์เหมือนเดิม กดคำว่า View เหมือนเดิม Add View เข้าไป1ที จากนั้นกด Create New View เลยนะครับ เราจะมาตั้งชื่อเป็นงบการเงิน ก่อนอื่นเราจะมาตั้งเป็นตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้ให้ตั้งค่าตามผมเลยนะครับ ตัวนี้เราจะดึงข้อมูลมาจากงบการเงิน 2024 ก็คือตรงนี้งบการเงินแล้วก็รายการรายรับรายจ่ายนะครับ ในส่วนของหน้า Setting View นะครับ ให้เพื่อนๆเซตตามผมได้เลย เริ่มจาก Group By ก่อน Group By ผมจะเลือกไปที่วันที่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นวันที่ล่าสุดไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ให้เลือกเป็น row number row number ให้เลือกเป็นอันที่น้อยสุดไว้ข้างบนนะครับ ก็คือไล่ตามระดับลงมา อันที่ 3 ก็คือไล่ลงมาก็คือ sum เราจะเลือกไปที่ sum จำนวนที่ได้รับจริงนะครับ เราจะได้รู้ว่าในเดือนเดือนนั้นเราได้เงินเข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนี้ให้ setting ตามผมได้เลยนะครับ ถ้าของใครเป็นอย่างอื่นอยู่ให้เลือกตามผมก็คืออันแรกให้เป็นรายการรายจ่าย อันที่ 2 ก็คือจ่ายจำนวนจริง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจำนวนคงเหลือจริงนะครับ ในบัญชีของเราว่าเราเหลือเท่าไหร่ เสร็จแล้วให้กด save ไป1ทีนะครับ จากนั้นให้เราลองมาบวก หน้าตาฟอร์มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีให้กรอกคือวันที่แล้วก็รายการรายรับ แล้วก็รายการรายจ่ายนะครับ วันที่ก็จะ run อัตโนมัติไปก็คือเป็น today today ถ้าเราเปิดวันนี้ก็จะเป็นวันนี้ เปิดพรุ่งนี้ก็จะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เรามาดูที่รายการรายรับ เราเลือกเข้ามาสมมุติของผมเป็นเงินเดือน เงินเดือนออกวันที่ 1 อย่างนี้ เราเพิ่มไป เงินเดือนผมเข้ามาสักประมาณ 15,000แล้วกัน โอเค รายการรายจ่ายวันนั้นเราไม่มีจ่าย ให้เราเลือกเป็นอื่นๆไปก่อน เสร็จแล้วกด save นะครับ กด save ไป เดี๋ยวเราสักครู่สูตรมันก็จะคำนวณมาให้เราว่าวันที่ 1 กันยา 2024 มีเงินเข้ามา 15,000 บาท ตรงนี้เราไม่มีรายจ่ายอะไร มันก็จะเหลือ 15,000 บาท สมมุติเราลองมา add ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เราจะเป็นรายการรายจ่ายแล้ว เรามากดคำว่าไม่มีที่รายการรายรับนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนจ่ายจริง อ๋อ ตรงนี้ขออภัย เรามาเลือกรายการรายจ่ายก่อน สมมติผมจ่ายค่าบ้าน อย่างนี้ แล้วก็จ่ายจำนวนจริงไปเท่าไหร่ 8,600 สมมติค่าบ้านของผมจ่ายไป 8,600 แล้วกด save ไป1ที แล้วก็รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะตัดยอดอัตโนมัติ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ จาก 15,000 บาทก็จะเหลือ 6,400 เห็นไหมเลขตรงนี้ก็จะตัดอัตโนมัติ เราอยากรู้รายละเอียดเรากดเข้าไปดูได้นะครับผม สมมติผมกดเข้าไปคำว่าค่าบ้านเนาะ กดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะโชว์ว่ารายการรายจ่ายก็คือค่าบ้านวันที่ 1 กันยารายรับในวันนั้นคือไม่มี แล้วก็รายจ่ายที่เราประมาณการไว้ก็คือ 8,600 บาท แล้วก็รายจ่ายที่จ่ายจริงก็คือ 8,600 บาท จำนวนคงเหลือก็คือ0นะครับ เปรียบเทียบรายได้จริง เปรียบเทียบรายจ่ายจริงก็คือ0เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มอีก 1 ชิ้นดีกว่า กดเข้ามาวันที่ 1 เดือน 9 เหมือนเดิม เราไม่มีรายรับ แล้วก็มาที่รายจ่ายสมมุติของผมเป็นค่าไฟแล้วกัน ค่าไฟเดือนนั้นผมประหยัดมากๆเลย เดือนนี้เราประหยัดมากๆเลย เราจ่ายไปแค่ 500 กด save ครับผม กดเข้าไปดูครับในวันที่ 1 แบบนี้ค่าไฟของเราขึ้นมาแล้ว เห็นไหมจากเมื่อกี้ 6,400 ตอนนี้เหลืออยู่ 5,900 บาท กดเข้าไปดูรายละเอียดค่าไฟครับ รายละเอียดรายการค่าไฟก็คือ รายการรายจ่ายเป็นค่าไฟวันที่ 1 เดือนกันยานะครับ รายรับเราไม่มี แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ นี่คือหัวใจสำคัญในการทำงบการเงินนะครับ เราจะมีจำนวนประมาณการรายจ่ายก็คือ 900 บาทใช่ไหม แล้วก็บรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นจ่ายจำนวนจริง เราจ่ายไปที่ 500 บาท แสดงว่าเราคงเหลือจากการประมาณอยู่ที่ 400 บาท แสดงว่าเดือนนั้นเราประหยัดไป 400 ใช่ไหมเพื่อนๆสำหรับค่าไฟเนาะ นี่แหละ อันนี้คือหัวใจหลักของการทำงบการเงิน อย่างนี้เราก็จะสามารถพูดได้แล้วว่าค่าไฟของเราเป็นบวกในเดือนนี้ เรามีเงินเหลือของค่าไฟ โอเค เดี๋ยวจะยกอีกหนึ่งเคสนะครับ อันนี้ไม่มี ตรงนี้เป็นขอเป็นค่าน้ำแล้วกันเมื่อกี้ค่าไฟ สมมุติเดือนนี้ลืมเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้เป็นเดือนเลย โอ้โห ค่าไฟล่อไปเลยประมาณ 800 โห บานเลยเดือนนี้เรากด save ดูครับผม จากนั้นเราเข้ามาดูรายละเอียดค่าน้ำนะครับผม รายละเอียดค่าน้ำเหมือนเดิม รายการรายจ่ายค่าน้ำวันที่ 1 กันยารายรับไม่มีจำนวนประมาณการรายจ่ายของเราอยู่ที่ 300 นะครับ ทีนี้เราจ่ายจำนวนจริงของเดือนนี้ไปที่ 800 ใช่ไหม นี่แหละ เห็นไหมจำนวนคงเหลือของเราก็คือติดลบไปแล้ว 500 แล้วติดลบของตัวนี้ก็คือติดลบค่าน้ำไป 500 ก็คือเราใช้เกินที่เราประมาณการไป ก็คือการเงินเป็นลบแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆ ในส่วนของงบการเงินอยากให้เพื่อนๆ record เป็นเดือนเป็นเดือนนะครับ สมมุติเรา record เป็นเดือนให้เราเลือกเป็น 1 กันยาทุกรายการนะครับปลทุกรายการให้เราเลือกเป็น 1 กันยา เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ เราเลือกเป็น 2 กันยาหรือ 3 กันยามันจะขึ้นเป็นรูปแบบแบบไหน ผมจะเลือกเป็นวันที่ 2 แล้วกัน วันที่ 2 รายรับจากงานเสริมมา 500 5,000 เนี่ย แล้วกด save ไป เราจะเลือกเป็น 2 ก็ได้มันไม่ผิดนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นเป็น 2 บรรทัดทุกคนเห็นไหมจุดประสงค์ของเราคือจะดูงบการเงินรายเดือน ผมอยากให้เพื่อนๆ record เป็น 1 เดือนต่อ 1 รายการนะครับ เพราะว่าเงินมันจะได้มารวมที่เดียวกันก็คือ 5,000 ตรงนี้จะมารวมกับ 15,000 ตรงนี้ก็จะเป็น 20,000 ใช่ไหม ถ้าเกิดเราเลือกเป็น 1 กับ 2 เงี้ยมันก็จะแยกเป็น 2 บรรทัด แล้วมันก็จะไม่รวมกันแบบนี้นะครับ ครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองทำ Google Sheet หรือว่า App Sheet เลย สามารถศึกษาแล้วก็ดาวน์โหลดมาลองเล่นได้แล้วครับ ไม่ได้ยากเกินไป และมันดีมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างแอปอะไรก็ตาม ที่ไม่อยากเขียนโค้ดแล้วก็ตั้งค่า setting ได้แบบง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเคใน EP ต่อไปผมจะมาเพิ่มฟีเจอร์อะไรเข้าไปอีกในแอปตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาพัฒนาแอปตัวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอพูดคำว่าสวัสดีครับ